ในปัจจุบันพบการลักลอบใส่สารสเตียรอยด์ลงในยาสมุนไพร โดยมีการพัฒนารูปแบบวิธีการใหม่ๆ ที่ไม่ได้มาในรูปแบบของยาชุดแบบเดิมอีกแล้ว แต่จะใช้วิธีการลักลอบนำไปบดผสมลงไปในยาสมุนไพรที่ไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนตำรับยา ทั้งพบในรูปแบบของยาลูกกลอน ยาแคปซูล เป็นต้น ซึ่งรูปแบบที่กำลังเป็นประเด็นปัญหาอย่างมากในขณะนี้ คือกลุ่มของรูปแบบยาน้ำสมุนไพร สำหรับยาน้ำสมุนไพรที่ลักลอบผสมสารสเตียรอยด์นั้น มักพบบรรจุในภาชนะขวดแก้ว และมีการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณในการรักษาได้สารพัดโรค เช่น บำรุงร่างกายให้แข็งแรง เจริญอาหาร ต้านการอักเสบ แก้ปวดหลัง ปวดเอว บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และมักใช้ชื่อเรียกโอ้อวดและดึงดูดใจต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงคนในชุมชน เช่น ยาประดง ยาหมอ ยาเบอร์ ยากระษัย เป็นต้น โดยผลิตภัณฑ์เหล่านี้เมื่อใช้แล้วจะทำให้อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้บริโภคจะไม่รู้เลยว่าได้มีการปลอมปนสารสเตียรอยด์หรือยาแก้ปวดลงไป ซึ่งหากใช้อย่างต่อเนื่องไประยะหนึ่ง จะส่งผลต่อระบบการทำงานของร่างกาย และอาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ สารสเตียรอยด์นั้นเป็นสารที่มีผลต่อระบบต่างๆในร่างกายแทบทุกระบบ ดังนั้นการใช้สารสเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดอันตรายต่อระบบต่างๆในร่างกาย ได้แก่ ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง กระดูกพรุน เยื่อบุกระเพาะอาหารบางลง อาจถึงขั้นกระเพาะทะลุได้ โดยบางรายอาจถึงขั้นไตวายได้ ขอให้ผู้บริโภคอย่าได้หลงเชื่อ และอย่าซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรตามคำโฆษณาชวนเชื่อว่าสามารถรักษาโรคได้ครอบจักรวาลและหายขาดได้ทันใจ โดยหากมีความจำเป็นต้องใช้ยา ควรปรึกษาแพทย์หรือแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ เพื่อความปลอดภัยจากการใช้ยา ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
Bum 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 bum.